ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนักเตะน่าลงทุนประจำสัปดาห์ โดยวันนี้ครับผมมีทุนอยู่ 3,000 ล้าน มาดูกันว่าจะมีตัวไหนน่าซื้อบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีด้วยการรีวิวมากกว่า 1,700 รีวิว เติมสนุกไม่มีสะดุด ต้อง CookieLand Shop โหลโหลโอเคครับ สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะน่าลงทุนประจำสัปดาห์ครับ มาเริ่มกันที่นักเตะ OVR 111 นะครับ 111 ราคาต่ำสุดตอนนี้ก็จะเป็น ฟอรันนะครับ มูลค่าประมาณ 1,600 ล้านนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อตอนราคาต่ำกว่า 1,500 ล้านนะครับ ตอนนี้ก็น่าเข้าแล้วนะ เอาจริงๆ แต่ว่าถ้าลงกว่านี้ได้ก็ยิ่งดีครับ ผมแนะนำว่าให้เข้าตอนราคาต่ำกว่า 1,050 ล้านนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยราคาก็ขึ้นแล้ว อย่างเช่นเบิร์กแคมครับ ที่ตอนนั้นราคาประมาณ 1,500 ล้านเท่าฟอร์รันตอนนี้เลย แต่ว่าในตอนนี้ครับราคาขึ้นแล้ว รวมถึงโคเซ่ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่นักเตะจากกิจกรรมรองราคาก็จะขึ้นช่วงท้ายๆกิจนี่แหละนะครับ เซโรเบโตปาแปงเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ราคาขึ้นแล้ว นี่ประมาณนี้เลย ส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีแนะนำแล้วนะครับ เพราะว่านักเตะก็ราคาขึ้นแล้วท่านผู้ชม เนี่ยครับ หลังจบกิจก็นักเตะก็ราคาเริ่มขึ้นแล้วเนาะ อีกไม่นานก็น่าจะลงครับ เพราะว่าจะมีนักเตะ OVR 113 เข้ามานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกิจหน้าเลยหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นกิจถัดไปนะครับ โอเคสำหรับนักเตะ OVR 111 ตอนนี้ก็แนะนำเป็นฟอร์รันตัวเดียวนะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เข้าตอนราคาต่ำกว่า 1,500 ล้านนะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่นักเตะ OVR 110 ครับสำหรับนักเตะ OVR 110 ที่ราคาต่ำสุดในตอนนี้ก็จะเป็น Reece James นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 900 ล้านครับ ผมคิดว่ารอราคาลงกว่านี้น่าจะดีนะครับ อยู่ประมาณ 850 ล้านอะไรประมาณเนี้ย คล้ายๆแคมเบียโซแล้วก็มัตเคลโนครับ ที่ในตอนนั้นราคาประมาณ 800 ล้านนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาพันล้านแล้วครับ feel คล้ายๆกันนะ feel คล้ายๆกัน เพื่อนๆที่รอได้ก็แนะนำว่าให้รอก่อนนะครับสำหรับนักเตะ OVR 110 สำหรับนักเตะ OVR 110 ครับผมก็แนะนำเป็นตัวเดียวเลยนะครับ ก็คือ Reece James ครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยราคาขึ้นแล้วนะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่ใช้งานได้เนาะ ราคาก็ประมาณนี้แหละนะครับ มาต่อกันที่นักเตะ OVR 109 ครับ ในตอนนี้ก็มีน่าสนใจถึง 3 ตัวเลยนะครับ จะเป็นนักเตะในกิจกรรมกัปตันนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ผมว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ประมาณ 400 ล้าน ถ้าจะให้ผมแนะนำก็ซื้อตอนราคาต่ำกว่า 400 ล้านครับ อย่างเช่นนี่เลย น่าสนใจมาก ผมจะซื้อเลยดีไหมท่านผู้ชม เอาเป็นว่าซื้อสัก 5 ตัวดองไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่านักเตะเนี่ยสามารถใช้งานได้ด้วยนะ เพื่อนๆครับ ในสัปดาห์ที่แล้วมีคนตามผมไหม อย่างที่ผมพูดไปครับ ส่วนใหญ่นักเตะในกิจรองเนี่ยราคาก็จะขึ้นช่วงท้ายๆกิจครับ อย่างเช่นชาฮิลในตอนนี้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วราคาประมาณ 600 ล้านนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแตะอยู่ที่ 1,000 ล้านแล้วนะครับ มีใครซื้อตามผมบ้างไหมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมโชคดีนะที่ผมซื้อมาได้ 3 ตัวครับ แล้วผมก็ขายไปที่เรียบร้อยนะ ผมได้กำไรมาประมาณ 700-800 ล้านนี่แหละนะครับหักภาษีเรียบร้อย ส่วนตัวอื่นก็ ราคาขึ้นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวใช้งานนะครับที่ราคาขึ้นแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะ OVR 109 ผมก็แนะนำเป็น 3 ตัวในกิจกรรมกัปตันนะครับ ประมาณนี้เลย มาต่อกันที่นักเตะ OVR 108 ครับ ในตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะจากกิจกรรมกัปตันนะครับ ที่ราคาต่ำสุด จริงๆมีตัวใช้งานได้ด้วยนะ เนี่ยครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะ นักเตะความเร็วมีครับ สกิล 4 ดาวการเลี้ยงก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีเซนเตอร์แบ็กนะครับที่เหนียวแน่นมาก ส่วนสูงถึง 192 เซนติเมตรครับ เกมป้องกันเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ ที่สำคัญราคาน้อยด้วยนะครับ ผมว่าเป็นตัวที่สามารถใช้งานได้ มีโอกาสราคาขึ้นนะครับ ก็จะเป็น 4 ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีแนะนำแล้วนะครับ นักเตะจากแร็กนาร็อกตอนนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจแล้ว เพราะว่านักเตะเนี่ยไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้แล้วนะครับ เมื่อกิจที่แล้วก็สามารถเอาไปแลกโทเค็นได้เนาะ แต่ว่าในตอนนี้เอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วท่านผู้ชม ส่วนตัวอื่นครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ ไม่ค่อยมีตัวไหนน่าสนใจแล้วนะครับ ก็จะเป็นนักเตะจากกิจกรรมกัปตันนะครับ แนะนำว่าให้เข้าตอนประมาณราคาต่ำกว่า 250 ล้านนะครับ ก็มีน่าสนใจถึง 3 คนเลย และที่สำคัญเนี่ยนักเตะสามารถใช้งานได้ด้วยนะ ใครมีงบก็สามารถจัดได้ครับ โอเคครับ มาต่อกันที่นักเตะ OVR 107 ครับสำหรับนักเตะ OVR 107 ครับ ผมรู้สึกว่านักเตะจะโดนปรับราคาลงนะ ผมรู้สึกว่าราคาอาจจะลงได้มากกว่านี้นะครับ อาจจะไปแตะที่ 38 ล้านเท่า OVR 106 ก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าในตอนนี้ไม่แนะนำให้เข้านะครับ โอเค จากที่ผมวิเคราะห์นะครับสำหรับนักเตะ OVR 107 เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ซื้อตัวไหนเลยนะครับ ผมรู้สึกว่านักเตะเนี่ยมีโอกาสราคาลงได้มากกว่านี้ครับ ผมเลยไม่แนะนำให้เข้านะ ถ้าจะให้แนะนำก็จะเป็นนักเตะจากกิจกรรมกัปตันเนี่ยแหละครับ ที่ราคาประมาณ 100 ล้านนะ ผมว่า นักเตะกัปตันราคาอาจจะลงไปอยู่ที่ประมาณ 80-90 ล้านก็ได้นะครับ คล้ายๆกิจที่ผ่านๆมานะ ที่ราคาจะอยู่ประมาณ80-90 ล้านนะครับ แล้วค่อยขึ้นนะ ในตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ผมว่าจับตามองไว้ดีกว่านะครับสำหรับ นักเตะกัปตัน OVR 107 นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีงบน้อยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ซื้อ OVR ต่ำกว่า 106 ครับ แล้วก็ซื้อตอนราคาต่ำสุดนะ 106 ตอนนี้ก็ 38 ล้านนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อตามได้เลย แต่ว่า ต้องรอหน่อยนะ เพราะว่า 106 ส่วนใหญ่ก็เนี่ยครับ 999 บวกนะท่านผู้ชม ใครรอได้ก็รอครับสำหรับใครที่รอไม่ได้ผมก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อครับ รอก่อนดีกว่านะ รอแบบช่วงเริ่มมีคนซื้อนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ตัวเพชรในตมนะท่านผู้ชม ราคาเลยจะสูงกว่าเพื่อนนะครับ skill 5 ดาวเท้า 55 เวอร์จัดเอาจริงๆ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะ OVR 106 ผมแนะนำว่าให้ซื้อตอนราคาต่ำสุดนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือนักเตะทั้งหมดที่ผมอยากแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับ ผมเห็นผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะจากกิจกรรมกัปตันหมดเลยนะครับ 111 มีตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำก็คือฟอร์รันครับ ซื้อตอนราคาต่ำกว่า 1,500 ล้าน ส่วน 110 ครับ ซื้อตอนราคาต่ำกว่า 850 ล้าน สำหรับ 109 ครับ สามารถเข้าได้เลยนะ ซื้อตอนราคาต่ำกว่า 400 ล้านครับ สำหรับนักเตะที่ OVR ต่ำกว่า 108 ครับ ผมก็แนะนำว่าให้ซื้อตอนราคาต่ำสุดนะ รวมถึง 106 105 104 ด้วยนะครับ ซื้อตอนราคาต่ำสุดได้ยิ่งดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลังมองหานักเตะเก็งกำไรนะครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย